สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องอ่าน Desktop Reader U แปด หนึ่ง หก S R I P ผ่านสาย TCP/IP กันนะครับ ขั้นแรกหลังจากที่เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ให้ดูที่หน้าต่าง Type นะครับ ให้เปลี่ยนจาก อาร์ เอส สองสามสอง เป็น TCP/IP เมื่อคลิกแล้วจะเห็นได้ว่าหน้าต่าง TCP/IP จะปรากฏเลข ไอ พี address และ port ขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปในการที่เราจะเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับเครื่องอ่านของเราได้นั้น เราจะต้องทำการเปลี่ยน ไอ พี address ของคอมพิวเตอร์ให้ตรงกับ ไอ พี address ของเครื่องอ่านนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เครื่องอ่านมี ไอ พี address ที่ หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เราจะมาทำการเปลี่ยน ไอ พี address กันนะครับ เริ่มจากคลิกที่สัญลักษณ์อินเทอร์เน็ตตรงด้านล่างนี้นะครับ จากนั้นไปที่ LAN คลิก Change Adapter Option คลิก Change Adapter Option จากนั้นดับเบิลคลิกที่ Ethernet ครับ เมื่อปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เลือก Properties จากนั้นไปที่ Internet Protocol Version สี่ จากนั้นคลิกมาที่ Use the following ไอ พี address นะครับ เลข ไอ พี address สามช่องข้างหน้าให้ใส่เหมือนกับ ไอ พี address ที่ขึ้นในโปรแกรมเลยนะครับ หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง ส่วนเลขด้านหลังให้เปลี่ยนเป็นเลขอะไรก็ได้ ในกรณีนี้ผมจะใส่เลข หนึ่งร้อย นะครับ Subnet Mask เมื่อคลิกลงไปมันจะขึ้นเองโดยอัตโนมัติครับ จากนั้นคลิกโอเค โอเค แล้วก็ปิดทุกอย่างลงไปเลยนะครับ กลับมาที่โปรแกรม มาที่ช่อง Network Module Config ด้านบนนะครับ จากนั้นคลิก Search จะปรากฏเลข ไอ พี address ของเครื่องอ่านมาเรียบร้อยแล้วครับ กลับมาที่หน้า Command แล้วคลิก Connect เท่านี้เราก็ทำการเชื่อมต่อเครื่องอ่าน Desktop Reader กับคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเชื่อมต่อได้แล้ว ให้ไปที่แท็บ อี พี ซี ซี หนึ่ง จี สอง Test จากนั้นให้วางแท็บไปที่เครื่องอ่าน แล้วกด Start ครับ ถ้ามีตัวเลขขึ้นแสดงว่าใช้งานได้ครับ หลังจากที่เราทำการอ่านแท็กไปแล้วนะครับ ต่อมาเราจะสาธิตวิธีการเขียนแท็ก เริ่มจากไปที่แท็บ Read Write Tag ด้านล่างนะครับ จากนั้นให้ดูที่ช่อง Read Write Data ให้กด Read ในช่อง Read Write Data จะแสดงเลขแท็กขึ้นมา เราจะเปลี่ยนเลขตรงนี้นะครับ โดยเลขแท็กสามารถใส่ตัวอักษรได้ตั้งแต่ A ถึง F และเลข ศูนย์ถึงเก้า ครับ จำนวนที่ใช้ในการเขียนเลขแท็กคือ สิบหก หลักนะครับ เมื่อใส่เลขเสร็จแล้วอย่าลืมเช็คถูกที่ช่อง Auto Compute and Add พี ซี ด้วยนะครับ จากนั้นกด Write จะมีเสียงสัญญาณขึ้นมา แสดงว่า Write ติดแล้วครับ เราจะมา test เลขแท็กกันนะครับ ให้ไปที่หน้า Query จากนั้นกด Start จะเห็นได้ว่าเลขแท็กกลายเป็นเลขที่เราเขียนใหม่เรียบร้อยแล้วครับ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการใช้งานเครื่อง RFID สำหรับวิธีการอื่นๆ การใช้ demo สามารถดูจากคู่มือของเครื่องที่หน้าเว็บไซต์ อย่าลืมติดตามเราเพื่อรับชมข่าวสารและวิธีการใช้งานของเครื่อง RFID กันนะครับ